นี่ครับ ขนมที่เป็นโปรตีนเฮ้ย ว้า โอ้กินช็อกโกแลต มันคือโปรตีนบอล by Mood นะครับ Mood นี่คือแบรนด์ของหมอฟังนะครับ มาลองกินดีกว่า อันนี้ผมซื้อแบบรสชาติผสมมา มีช็อกโกแลต hazelnut carrot cake มัทฉะลาเต้ dark choc แครนเบอรี่เลมอน และมอคค่า อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะ กินเลย กรุบกรุบน่าจะเป็นช็อกโกแลต hazelnut อร่อยดี แต่ความเจ๋งไม่ใช่รสชาติครับ ความเจ๋งคือเป็นขนมที่เป็นโปรตีน แล้วส่วนผสมเนี่ยไม่มีแป้ง ไม่มีเนย ไม่ได้เติมน้ำมัน ไม่ได้เติมน้ำตาลครับ ดูส่วนประกอบหลักเนี่ยทำมาจากโอ๊ต อินทผลัม เวย์โปรตีน เม็ดมะม่วง แล้วอันนี้ psyllium husk search ดูมันบอกเป็นไฟเบอร์นะ อ่ะ อันนี้น่าจะมัทฉะ หนึบหนึบกลิ่นชาเขียวเต็มเต็ม มันหนึบหนึบรู้สึกว่าได้น้ำได้เนื้อดี ต่อมาลองนี้ดีกว่า คิดว่าเป็นแครนเบอรี่เลมอนนะ ผมอยากกินอันนี้ เนี่ยแหละใช่ อร่อยแครนเบอรี่เลมอนมันแบบสว่างสว่างอ่ะ พวกช็อกโกแลตมัทฉะเนี่ยมันจะดูหนึบหนึบ feel แบบบราวนี่หน่อย แต่อันนี้มัน ก็หนึบหนึบแต่ความเปรี้ยวความเบอร์รี่มันทำให้มันไม่หนักเกินครับ6ก้อนนี่100กว่าบาท ราคาแรงนิดนึงแต่ผมว่ามันดีที่มันอิ่มแล้วเป็นโปรตีน แล้วหน้าที่หลักอ่ะน่าจะเอาไว้กินแทนของหวาน เวลาที่เราอยากกินของหวานใช่เพราะเวลาที่อยากจริงๆมันต้องหาอะไรแทนเนอะอันนี้ก็ดี